ทีนี้นะครับเรามาดูในอีกส่วนหนึ่งนะครับ ผมจะพาไปดูในส่วนของ ตัว ตัวนี้แล้วกันนะครับ tool ตัวนี้นะครับ start or end ladder logic test นะครับ ตัวนี้นะครับจะลงหลังจากเราลง จี เอ็กซ์ Simulator แล้วเท่านั้นนะครับ จะมีการใช้งานนะครับ ดังนั้นถ้ายังไม่ได้ลงนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ผมคลิกดูตัวนี้นะครับ ลักษณะก็จะมีลักษณะของตัวหน้าต่างขึ้นมานะครับ ปรากฏขึ้นมา เหมือนกับการดาวน์โหลดลงไปที่ตัว PLC นะครับ ตัวนี้นะฮะ นะครับ ก็รอนิดหนึ่งนะครับ ไฟล์นี้นะครับตั้งใจดูดีๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไฟล์หลังอาจจะไม่ได้กล่าวถึงในส่วนของการใช้งานแล้วนะครับ โอเคนะครับ จะเห็นว่าลักษณะของตัวนี้นะครับ เหมือนกับการที่เราต่อนะครับ สายเข้าไปใน PLC นะครับ แต่จะเป็นการ simulate ที่อยู่บนคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้ผมทดลองดูนะครับ ในการ force นะฮะ ตัว Input นะครับ ผมไปที่ cursor นะครับ ผมคลิกขวานะครับ แล้วก็ ไปที่ device test นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผม force on นะครับ ลักษณะ ลักษณะของตัว มอนิเตอร์เรานะฮะอ่าดูนะครับ ผม force on ปุ๊บนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าอ่าผม close ไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ถ้าถ้าสมมุติว่าตรงนี้นะครับ อ่าผม close ไปก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะคลิกขวาเมื่อกี้นะครับ ผมมาเลือก cursor ที่ เอ็กซ์ ศูนย์ ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ไปที่ device test นะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ จะขึ้นมาในหน้าที่อยู่ใน อ่าอยู่ในส่วนของตัว device ให้เราอยู่แล้วนะครับ เราสามารถ force on นะครับ แล้วก็ force off นะครับ ตอนนี้นะครับจะเห็นว่า อ่า เอ็กซ์ ศูนย์ นั้น on อยู่ นะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ on อยู่นะครับ ก็ทำให้ วาย ศูนย์ on อ่า วาย หนึ่ง on ด้วยนะฮะตอนนี้นะฮะอ่าผม force off นะฮะ นะครับ ก็จะดับไปแล้วนะครับ x ศูนย์ นะครับ หรือนะครับอีกเคสหนึ่งนะครับ ผม toggle นะครับ toggle force ดูนะครับ จาก off อยู่นะครับ ผม toggle force ก็จะกลายเป็น on นะครับ จาก on อยู่นะครับ ผมกด toggle force นะครับ ก็จะกลายเป็น off นะครับ นี่ก็คือลักษณะของการบังคับนะครับของตัว contact ให้สามารถที่จะ on off ได้นะครับ แต่ลักษณะตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเฉพาะ หนึ่ง cycle time เท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้ใน simulate ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองออนไลน์เข้าไปดูนะครับ <coughs> จะเห็นว่าเวลาเรา force เราไม่สามารถ force เอ็กซ์ ศูนย์ ค้างไว้ได้นะครับ เพราะว่า เอ็กซ์ ศูนย์ นั้นในการทำงานก็จะมีการ refresh ตัว input เข้ามาตลอด